เคยสงสัยไหมครับทำไมญี่ปุ่นถึงแยกขยะกันอย่างเอาจริงเอาจังขนาดนี้ ถึงขั้นแจกคู่มือการแยกขยะให้กับทุกบ้านกำหนดกฎระเบียบเคร่งครัดให้ทุกคนมีวินัย และรับผิดชอบต่อขยะที่ตนเองสร้างขึ้นมา แถมบางเมืองเนี่ยแยกขยะออกเป็น 16 ประเภท 16 ถังเลยนะ จนตอนนี้ญี่ปุ่นสามารถนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ได้เกือบทั้งหมด และยังช่วยประหยัดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้อีกด้วย เห็นไหม บอกแล้วว่าแยกขยะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเพียบเลย เราคนไทยมาหยุดคิดสักนิด แล้วแยกขยะกันเถอะครับ ว่าแต่มีใครรู้บ้างเอ่ย แยกขยะแล้วส่งผลดีต่อประเทศไทยเรายังไงบ้างครับ ประการแรกเลยก็ ช่วยให้สภาพแวดล้อมดีขึ้น แยกขยะช่วยสร้างการจัดการขยะที่เป็นระเบียบ บ้านเมืองก็สะอาด ปลอดภัยต่อสุขภาพทุกคน 2. ช่วยลดปริมาณขยะให้น้อยลงได้นะ ก็เวลาแยกแล้ว มันทำให้ขยะบางส่วนกลายเป็นสิ่งที่ยังมีประโยชน์ ก็เช่นนำไป reuse หรือรีไซเคิลไงล่ะครับ 3. ช่วยประหยัดงบประมาณในการกำจัดขยะ เพราะถ้าเราแยกขยะ ขยะที่ต้องกำจัดมันก็น้อยลง งบที่ต้องใช้ก็น้อยลงตามไปด้วย พองบเหลือก็สามารถเอากลับไปพัฒนาประเทศได้อีกด้วย 4. ช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและประหยัดพลังงาน อย่างตอนผลิตอุปกรณ์พลาสติก ปกติจะใช้เม็ดพลาสติกใหม่ ก็หันมารีไซเคิลพลาสติกที่ใช้แล้ว เอามาหลอมใหม่แทนไงล่ะ หรือนำขวดแก้วที่ยังสภาพดีอยู่ มาผ่านกระบวนการทำความสะอาดอย่างถูกต้องปลอดภัย เป็นการ reuse มาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และที่สำคัญ เชื่อหรือไม่ แยกขยะสามารถช่วยสร้างรายได้ให้เราได้อีกด้วย เพราะขยะบางชนิดที่แยกไว้ อย่างพวกขวดแก้ว ขวดพลาสติก กระป๋อง กระดาษ โลหะ เอาไปขายเป็นเงินได้นะ ก็เหตุผลนี่แหละครับ ทางปตท.เลยจัดโครงการ แยกแลกยิ้ม เพื่อชวนทุกคนมาแยกขยะกันที่ปั๊มน้ำมันปตท.เพราะขยะพวกขวดแก้ว ขวดพลาสติก และกระป๋อง สามารถเอาไปขายนำไปแลกเป็นประโยชน์ สร้างเป็นรอยยิ้มให้ชุมชนได้ไงล่ะครับ มาแยกขยะลงให้ถูกถังกับโครงการ แยกแลกยิ้ม ที่ปั๊มน้ำมันปตท.ทั่วประเทศกันจิ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.yaklekyim.com